ถ้าแชมป์คั่วกาแฟเจอโจทย์ให้ทำกาแฟที่มีหลาย layer โดยที่จิบ 1 2 และ 3 ต้องไม่เหมือนกัน จะออกมาเป็นยังไง เริ่มจากกำหนดธีม Season Layers ท้าทายพี่บอลให้ทำกาแฟยังไงก็ได้ ให้มีมิติที่สุด ซับซ้อนที่สุด จนคนจิบต้องอินกับทุกฤดูได้ ไม่ใช่แค่รสชาติ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เราเจอ taste note แปลกใหม่ในทุกแก้วที่ลอง แก้วแรกที่เจอคือ mood จะมีความอบอุ่น cozy หอมขนมอบใหม่จากเตา feel เหมือนเดินเล่นในฤดูใบไม้ร่วง แก้วที่2เซอร์ไพรส์มาก มีมิติความใสสะอาด เหมือนอากาศหนาวโปร่ง ดื่มแล้วผ่อนคลายสุดๆ แก้วที่ 3 จิบแล้วเข้าใจเลยว่า นี่แหละฤดูฝน เข้มลึก หนักแน่น ให้มิติของความ dark แบบลึกซึ้ง แก้วต่อไปเป็นความหอม floral ที่หวานและสดใสที่สุดเหมือนดอกไม้แรกในฤดูใบไม้ผลิ แก้วสุดท้ายตัวแทนของรสชาติ summer สดชื่น สนุก ได้มิติความฉ่ำจากผลไม้ ดื่มแล้วมีชีวิตชีวา จากโจทย์สนุกๆ แต่พูดได้เลยว่าเกินคาด ใครอยากสัมผัส feel แปลกใหม่ที่ไม่มีที่ไหนมาก่อน คอลเลกชันนี้คือรสชาติที่ต้องการแน่นอน รอบนี้คั่วออกมาแบบจำกัด รีบสั่งผ่าน inbox เลย